สวัสดีครับท่านผู้ชมกับสวัสดีครับธวัชชัยมาอีกแล้วครับ ก็อัปเดตผลงานที่ทาง shop เล็กๆของเรา ทำขึ้นมานะครับอันนี้เป็นเครื่องจักร สำหรับ turnover ผลิตภัณฑ์ของลูกค้านะครับ ก็ ใหญ่มากนะครับ ปกติแล้วในเมืองไทยเนี่ยมีแต่ตัวเล็กๆนะครับ เท่าที่ทราบเนี่ยอันนี้คือใหญ่สุดในประเทศไทยแล้วที่มีเครื่อง turnover ใหญ่ขนาดนี้นะครับ ก็ติดตั้งให้ลูกค้าเรียบร้อยนะครับ ก็ผ่านไปด้วยดีไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ก็รับตั้งแต่เก็บ Inquiry จากลูกค้านะครับ ออกแบบนะครับดีไซน์ โปรแกรมดีไซน์อะไรหลาย ๆ อย่างนะครับ เป็น semi auto auto ก็ว่ากันไปนะครับ แล้วแต่ลูกค้า ร้องขอหรือว่ามี Inquiry มานะครับ ก็ผลิตตามที่ลูกค้าสั่งนะครับ หลังจากที่ออกแบบก็จัดแบบกันเรียบร้อยก็ เริ่มผลิตนะครับ พอผลิตเสร็จก็ ส่งให้ลูกค้า test นะครับ หลังจากนั้นก็มีเข้าไปซ่อมบำรุงดูแลรักษาอะไร มีรับประกันอะไรเรียบร้อยครับ ไม่ต้องห่วง ก็เป็นผลงานอีกชิ้นหนึ่งนะครับที่ทางเราทำ แล้วก็ตอนนี้ก็ลูกค้าก็ใช้งานได้ดีนะครับ ส่งมาเรียบร้อย นานๆจะมาอัปเดตที ก็ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับ เรารับสร้างเครื่องจักรครับ ออกแบบด้วยสร้างด้วยติดตั้งด้วย ซ่อมบำรุงให้ด้วย หรือว่างาน ลักษณะที่เป็น support พวก Factory อะไรทั่วไปแล้วก็ทำนะครับ เราก็เปิดมานานพอสมควรแล้วครับ หลายปีแล้ว มีผลงานอยู่แต่ไม่เคยอัปเดตลงทาง social marketing เลยก็ตอนนี้ก็มาเริ่มทำเพราะว่า พอเป็น face to face นะครับ มาเจอโควิดมาอะไรมันเปลี่ยนไปการตลาดมันเปลี่ยนไป แล้วก็เปลี่ยนตามครับเพื่อความอยู่รอด อันนี้ ก็มาเริ่มอัพ ผลงานอะไรลงในโซเชียลบ้าง เพราะว่าบางทีลูกค้าเองก็ไม่สะดวกที่จะ มาพบเจอหรืออะไรเงี้ยก็ แต่สุดท้ายแล้วก็ต้องไปพบเจอกันครับ พบเจอกัน คุยกันอะไรเรียบร้อยก็ค่อยว่ากันเรื่องผลิตเรื่อง การติดต่อประสานงานอะไรก็ต้องพบเจอกันอยู่ดีนะครับครับ โรงงานไหนหรือว่า ท่านไหนต้องการเครื่องจักรที่ไปช่วยงานตัวเอง เพิ่มมูลค่าลดต้นทุนอะไรก็ ลองมาคุยกันดูครับ เพราะว่า เรา มีทีมงานหลาย ๆ สายนะครับ R&D ก็มี DIY ก็มี System ก็มี ก็ครอบคลุมครับ ครอบคลุมมาอยู่กันมาหลายปีกับสายงานอุตสาหกรรมนะครับ มีวิศวกรดูแลนะครับ สนใจติดต่อมานะครับ ทางเบอร์โทรที่ให้ไว้หรือทักมาทางข้อความนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ สนใจทักมาครับ โทรมาได้เลยครับ ยินดีให้บริการครับ ขอบคุณครับ